จะเป็นอย่างไรคะ ถ้าดิฉันจะบอกว่ากุญแจสำคัญสู่การแข็งตัวที่มั่นคงและยาวนานหลังอายุ หกสิบ นั้น แท้จริงแล้วซ่อนอยู่ในร่างกายของคุณเองมาตลอด ไม่ต้องใช้ยา ไม่มีผลข้างเคียง ไม่ต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อน อาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่มันคือเรื่องจริงค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงสิรินทิพย์และหลังจากที่ได้ช่วยให้ผู้ชายฟื้นฟูความมั่นใจทางเพศของพวกเขากลับคืนมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีดิฉันได้เห็นกับตาตัวเองว่าร่างกายมักจะมีคำตอบที่เรามองข้ามไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นเรื่องของการดึงเอาความสามารถตามธรรมชาติของคุณในการทำกิจกรรมออกมาใช้อย่างแท้จริง ในวันนี้ดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นบางสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นคือจุดเฉพาะ สาม จุดบนร่างกายของคุณที่เมื่อเคาะเบาๆก่อนการมีเพศสัมพันธ์ จะสามารถช่วยปลุกระบบการตอบสนองทางเพศของคุณ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะเพศชาย และสร้างการแข็งตัวที่แข็งแกร่งดุจหินผาได้อย่างเป็นธรรมชาติและเชื่อถือได้ มันเป็นวิธีที่ง่าย ฟรี และได้รับการสนับสนุนทั้งจากศาสตร์การกดจุดโบราณ และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ แต่ทว่าผู้ชายส่วนใหญ่วัยเกิน หกสิบ กลับใช้ชีวิตไปจนตลอดโดยไม่เคยได้ใช้ประโยชน์จากมันเลย ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ดิฉันจะแนะนำคุณทีละขั้นตอนผ่านจุดลับเหล่านี้ และแสดงให้คุณเห็นอย่างชัดเจนถึงวิธีการเคาะ เวลาที่ควรทำและเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้ผล คุณไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลยนอกจากมือสองข้างของคุณเอง และช่วงเวลาเงียบๆ สองสาม นาทีก่อนการมีเพศสัมพันธ์ และดิฉันจะเปิดเผยเคล็ดลับ เก้าสิบ วินาทีที่ดิฉันได้สอนคนไข้หลายคนของดิฉัน ซึ่งเป็นชายที่เกือบจะยอมแพ้เรื่องเซ็กส์ไปแล้วโดยสิ้นเชิง และเคล็ดลับเล็กๆนี้ได้จุดประกายความปรารถนา การทำงานของร่างกายและความเคารพในตนเองของพวกเขากลับคืนมาได้อย่างไร เอาละค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าต้องเคาะตรงไหนและทำอย่างไร เรามาใช้เวลาสักครู่เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมเทคนิคนี้ถึงได้ผล เพราะเมื่อคุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในร่างกายของคุณ คุณจะไม่เพียงแต่เชื่อในสิ่งนี้ แต่คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกับกระบวนการนี้มากขึ้นด้วย คุณจะเห็นได้ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังวัย หกสิบ ร่างกายของเราจะไม่ตอบสนองต่อการกระตุ้นอารมณ์เหมือนที่เคยเป็น มันไม่ใช่แค่เรื่องของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือความปรารถนา แต่มันเกี่ยวกับว่าระบบประสาท การไหลเวียนโลหิต และระดับความเครียดของคุณมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไรในช่วงเวลาสำคัญก่อนการมีเพศสัมพันธ์ และนี่คือจุดที่การเคาะเข้ามามีพลัง เพราะด้วยการกระตุ้นจุดกดเฉพาะ คุณสามารถส่งสัญญาณไปยังร่างกายของคุณได้ว่าผ่อนคลายเถอะมันปลอดภัยแล้ว ปล่อยให้เลือดไหลเวียนได้ มันเหมือนกับการสับสวิตช์ทางชีวภาพจากความเครียดไปสู่การกระตุ้นอารมณ์ จากความตึงเครียดไปสู่ความพร้อม ดังนั้นเรามาดูกันว่าสิ่งนี้ทำงานอย่างไรในทางวิทยาศาสตร์ ทางระบบประสาทและทางกายภาพ และทำไมการเคาะเพียง สาม จุดบนร่างกายของคุณอาจเป็นกุญแจสำคัญ สู่การแข็งตัวที่มั่นคงและแข็งแกร่งขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยา เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อีก ทำไมการเคาะจึงได้ผล วิทยาศาสตร์ของจุดกดและการตอบสนองทางเพศ ดิฉันต้องขอบอกตามตรงว่า ตอนที่ดิฉันได้ยินเรื่องการเคาะเพื่อช่วยเรื่องการแข็งตัวครั้งแรก ดิฉันก็เคยสงสัยเช่นกันค่ะ ในฐานะแพทย์ที่ได้รับการฝึกฝนในทางการแพทย์ตะวันตก สัญชาตญาณของดิฉันคือการมองหาสูตรยา ผลตรวจเลือด หรือการรักษาทางคลินิกแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลังจากที่ได้ฟังคนไข้ของดิฉัน ค้นคว้าอย่างลึกซึ้งและได้เห็นผลลัพธ์ที่แท้จริง ดิฉันก็ได้ตระหนักถึงความจริงอันทรงพลังอย่างหนึ่งว่าไม่ใช่ทุกทางออกจะมาในรูปแบบของขวดยา คำตอบที่มีประสิทธิภาพที่สุดบางอย่างนั้นมีอยู่แล้วในตัวคุณรอคอยให้คุณมาปลดล็อกร่างกายมนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อการมีเพศสัมพันธ์ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นการเชื่อมต่อเหล่านั้นอาจจะเปราะบางลงเล็กน้อย การไหลเวียนของเลือดช้าลง เส้นประสาทตอบสนองช้าลง ความเครียดส่งผลกระทบหนักขึ้น และผู้ชายวัยเกิน หกสิบ หลายคนเริ่มคิดว่า บางทีนี่อาจจะเป็นวิถีทางที่ต้องเป็นไปแล้ว แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ไม่ใช่ถ้าคุณเข้าใจว่าระบบประสาทของคุณทำงานอย่างไร และรู้วิธีปลุกมันขึ้นมาอย่างนุ่มนวลการเคาะเป็นมากกว่าแค่การสัมผัส มันคือการสื่อสารระหว่างจิตใจและร่างกายของคุณ ระหว่างสมองและหลอดเลือดของคุณ เมื่อคุณใช้แรงกดเบาๆ เป็นจังหวะลงบนจุดเฉพาะของร่างกาย คุณจะกระตุ้นปลายประสาทที่ส่งข้อความลึกเข้าไปในระบบของคุณ สัญญาณเหล่านี้จะกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทตซึ่งดิฉันเรียกว่าโหมดไฟเขียวของร่างกาย มันจะบอกให้กล้ามเนื้อของคุณผ่อนคลาย อัตราการเต้นของหัวใจคงที่ และหลอดเลือดของคุณเปิดออก การเปลี่ยนแปลงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำงานทางเพศ การแข็งตัวจะไม่เกิดขึ้นเมื่อคุณเครียด แต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณสงบ มีสมาธิ และการไหลเวียนโลหิตของคุณเป็นไปอย่างอิสระ การเคาะช่วยสร้างสภาวะแวดล้อมภายในนั้น โดยไม่ต้องใช้ยาและไม่มีผลข้างเคียง ดิฉันเคยเห็นผู้ชายที่รู้สึกคับข้องใจมานานหลายปี เริ่มสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงหลังจากทำเพียงไม่กี่ครั้ง พวกเขารู้สึกตอบสนองได้ดีขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น มั่นใจมากขึ้น ไม่ใช่เพราะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของพวกเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน แต่เป็นเพราะในที่สุดร่างกายของพวกเขาก็ได้รับอนุญาตให้ทำในสิ่งที่มันถูกออกแบบมาให้ทำ และตอนนี้ดิฉันอยากจะแสดงให้คุณเห็นจุดแรกค่ะ มันเป็นหนึ่งในโซนที่ทรงพลังที่สุดในร่างกายทั้งหมดสำหรับการปลดล็อกพลังงานในอุ้งเชิงกรานและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปอย่างที่ที่สำคัญที่สุด ผู้ชายส่วนใหญ่เดินไปมาพร้อมกับมันทุกวัน โดยไม่เคยรู้ถึงพลังที่มันกุมไว้เลย จนกระทั่งพวกเขาได้ลองเคาะมันดู ให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นว่ามันอยู่ตรงไหน และใช้งานอย่างไรค่ะ จุดที่ หนึ่ง ซี วี หก ทะเลแห่งพลังงาน Sea of Energy บริเวณท้องน้อย ครั้งแรกที่ดิฉันแสดงจุดนี้ให้คนไข้ดู ซึ่งเป็นชายวัย เจ็ดสิบ ต้นๆ เขามองดิฉันด้วยความรู้สึกผสมผสานระหว่างความไม่เชื่อกับความหวังเล็กๆ คุณหมายความว่าผมแค่เคาะตรงนี้เหรอครับ เขาถามพร้อมกับชี้ไปที่บริเวณใต้สะดือของเขา แค่นั้นเหรอครับ ดิฉันยิ้ม เพราะดิฉันได้ยินคำถามเดียวกันนี้มาหลายครั้งแล้ว และคำตอบก็คือใช่เสมอใช่ค่ะ มันสามารถง่ายได้ขนาดนั้นจริงๆ จุด ซี วี หก หรือที่เรียกกันว่าทะเลแห่งพลังงานตั้งอยู่ใต้สะดือของคุณลงไป ประมาณ สอง นิ้วมือ มันถูกใช้ในการแพทย์ตะวันออกมานานหลายศตวรรษเพื่อปลุกพลังชีวิต แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังเริ่มตามทันแล้ว บริเวณนี้เชื่อมต่อโดยตรงกับเส้นประสาทและหลอดเลือดในอุ้งเชิงกรานซึ่งเป็นระบบที่รับผิดชอบต่อการทำงานของการแข็งตัว โดยตรงเมื่อถูกกระตุ้นอย่างนุ่มนวล จุดนี้จะช่วยนำทางการไหลเวียนของเลือดไปยังบริเวณท้องน้อยและขาหนีบ ช่วยคลายความตึงเครียดในแกนกลางลำตัว และเตรียมความพร้อมบริเวณนั้นสำหรับการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศแต่เหนือกว่าเรื่องกายภาพยังมีบางอย่างทางอารมณ์เกิดขึ้นที่นี่ด้วย ผู้ชายสูงวัยหลายคนเก็บความละอายใจหรือความคับข้องใจไว้ในส่วนนี้ของร่างกาย เป็นความอับอายหลายปีที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นชายน้อยลง และเมื่อพวกเขาสามารถเชื่อมต่อกับจุดนี้ได้ในที่สุด เมื่อพวกเขาเคาะ หายใจและรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เริ่มก่อตัวขึ้นลึกๆภายใน มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่หลับไหลมานานได้ตื่นขึ้น ดิฉันมักจะบอกคนไข้ของดิฉันว่าอย่าแค่เคาะไปตามกลไก แต่ให้เคาะด้วยความตั้งใจขณะที่คุณทำให้จินตนาการถึงพลังงานที่เคลื่อนไหวเลือดที่ไหลเวียน ร่างกายของคุณกำลังจดจำความแข็งแกร่งของมันเคาะประมาณหนึ่งนาทีหายใจเข้าลึกๆช้าๆและแค่สังเกตว่าร่างกายของคุณตอบสนองอย่างไร คุณอาจจะรู้สึกเสียวซ่าเบาๆ หรือความร้อนอ่อนๆก่อตัวขึ้นที่ท้องน้อย นั่นคือทะเลแห่งพลังงานที่กำลังเริ่มก่อตัวขึ้น มันเป็นพลังที่เงียบสงบ แต่ก็เป็นพลังของผู้ชายอย่างลึกซึ้ง คุณไม่ได้กำลังบังคับอะไร คุณกำลังเชื้อเชิญมัน และบางครั้งนั่นก็สร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล ตอนนี้ถ้าจุดนี้กระตุ้นพลังงานของคุณ จุดต่อไปจะทำสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือมันจะทำให้เสียงรบกวนในใจของคุณสงบลง เพราะแม้ว่าจะมีเลือดไหลเวียนดี แต่ถ้าความวิตกกังวลเข้ามาควบคุมสถานการณ์ ทุกอย่างก็สามารถหยุดชะงักลงได้ ดังนั้นให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นจุดที่ทรงพลังจุดต่อไป ซึ่งเป็นที่ที่คุณอาจไม่เคยคาด คิดว่าจะสามารถใช้ควบคุมสติสร้างความมั่นคง และความสงบก่อนการมีเพศสัมพันธ์ได้ถ้าคุณยังอยู่กับดิฉัน และรู้สึกว่าสิ่งนี้มีประโยชน์โปรดพิมพ์เลขหนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ดิฉันรู้ว่าคุณกำลังติดตามอยู่นะคะ เอาล่ะ เรามาต่อกันที่จุดที่ทรงพลังจุดที่สองกันเลยค่ะ จุดที่สอง เค หนึ่ง น้ำพุเดือด Bubbling Spring บริเวณฝ่าเท้า ดิฉันจะไม่มีวันลืมคนไข้คนหนึ่งชื่อจอดอายุ หกสิบแปด ปีที่มาพบดิฉันหลังจากต้องดิ้นรนในความเงียบมานานหลายปี อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของเขาไม่ใช่การไหลเวียนของเลือด แต่น่าประหลาดใจที่มันคือความวิตกกังวล ทุกครั้งที่เขาเขาเข้าใกล้การมีเพศสัมพันธ์ ความคิดของเขาจะฟุ้งซ่าน หัวใจจะเต้นรัว และการแข็งตัวของเขาก็จะหายไป เขาบอกว่ามันรู้สึกเหมือนร่างกายและจิตใจของเขาอยู่กันคนละห้อง ตอนนั้นเองที่ดิฉันได้แนะนำให้เขารู้จักกับจุด เค หนึ่ง และทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป จุดนี้เป็นที่รู้จักในชื่อน้ำพุเดือด และพบได้ที่ฝ่าเท้าของคุณตรงรอยบุ๋มใต้เนินปลายเท้าพอดีอาจดูเหมือนเป็นที่แปลกๆที่จะกระตุ้นเพื่อการทำงานทางเพศ แต่สิ่งที่มันกระตุ้นนั้นเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับรากฐานของการเกิดอารมณ์ นั่นคือพลังงานที่ส่งและมั่นคง คุณจะเห็นได้ว่าในช่วงวัยนี้ผู้ชายหลายคนใช้ชีวิตอยู่กับความตึงเครียดระดับต่ำตลอดเวลา ความเครียดสะสมวันแล้ววันเล่า และเมื่อถึงเวลาที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณต้องการที่จะอยู่กับปัจจุบัน มีส่วนร่วมและแข็งแกร่ง ระบบประสาทของคุณกลับถูกกระตุ้นมากเกินไป จนไม่สามารถให้ความร่วมมือได้ จุด เค หนึ่ง จะสื่อสารโดยตรงกับระบบประสาทที่ทำงานมาก เกินไปนั้นเมื่อคุณเคาะหรือกดที่นี่ แม้จะเบาๆ มันจะส่งข้อความที่ช่วยให้ส่งบงไปทั่วทั้งร่างกายของคุณ มันบอกว่าช้าลงปล่อยวาง เชื่อใจในขณะนี้ เมื่อจอเริ่มเคาะจุด เค หนึ่ง ของเขาในแต่ละคืนเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีต่อข้าง เขาสังเกตเห็นสิ่งที่น่าทึ่ง ความคิดของเขาช้าลงลมหายใจของเขาลึกขึ้น และความมั่นใจของเขาก็เริ่มกลับมาทีละน้อย มีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกมั่นคงอย่างไม่น่าเชื่อ เกี่ยวกับการสัมผัสเท้าของคุณก่อน มีเพศสัมพันธ์ มันดึงความตระหนักรู้ของคุณลงมาด้านล่าง ห่างจากเสียงพูดคุยในหัว และเข้าสู่ความแข็งแกร่งของร่างกายคุณ และเมื่อคุณรวมสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่คุณได้ปลุกขึ้นมา แล้วผ่านทางท้องน้อย คุณจะสร้างสมดุลอันทรงพลังนี้ขึ้นมา พลังงานที่พวยพุ่งขึ้นจากเบื้องล่าง และความวิตกกังวลที่จางหายไปใต้ตัวคุณแต่ยังมีอีกหนึ่งชิ้นส่วนของปริศนานี้ เพราะในขณะที่ร่างกายตอบสนองต่อการเคาะในโซนล่างเหล่านี้ มีจุดที่น่าประหลาดใจอยู่สูงขึ้นไป ซึ่งช่วยนำทุกอย่างมารวมกัน มันเป็นจุดที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยนึกถึง แต่กลับกุมกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนสมองของคุณจากความตึงเครียดไปสู่ความปรารถนา ให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นว่ามันอยู่ตรงไหน และมันจะทำให้กระบวนการนี้สมบูรณ์ได้อย่างไรค่ะ จุดที่สาม จี วี ยี่สิบ ร้อยบรรจบ หนึ่งร้อย มีติ้ง บริเวณกลางกระหม่อม ดิฉันจำชายคนหนึ่งชื่อริชาร์ดอายุ เจ็ดสิบสอง ปีที่นั่งอยู่ตรงข้ามดิฉันในห้องทำงานและพูดว่าคุณหมอครับ ร่างกายผมพร้อมนะ แต่ใจผมมันไม่ยอมตามมือของเขานิ่ง แต่ดวงตาของเขาบอกเล่าเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่านั้น เรื่องราวของหลายปีที่ติดอยู่ในความคิดของตัวเอง ความสงสัยที่คืบคลานเข้ามาก่อน ช่วงเวลาแห่งความใกล้ชิดใดๆ และปล้นเอาความผูกพันที่เขาปรารถนาอย่างยิ่งยวดไป สำหรับผู้ชายอย่างริชาร์ดและอาจจะสำหรับคุณด้วยจุดต่อไปนี้ไม่เพียงแต่มีประโยชน์แต่ยังจำเป็นอย่างยิ่ง จุด จี วี ยี่สิบ ตั้งอยู่อย่างเงียบๆบนกลางกระหม่อมของคุณ มันถูกเรียกว่าร้อยบรรจบ เพราะในการแพทย์แผนโบราณ เชื่อกันว่าเป็นที่ที่พลังงานจากทุกส่วนของร่างกายมาบรรจบกัน และแม้จะฟังดูแปลก แต่เมื่อคุณเคาะจุดนี้เบาๆ คุณไม่ได้เพียงแค่กระตุ้นเส้นประสาท แต่คุณกำลังเปลี่ยนสภาวะภายในทั้งหมดของคุณ คุณกำลังสร้างช่วงเวลาแห่งความสงบนิ่ง การอยู่กับปัจจุบันขณะ สิ่งที่ดิฉันพบคือผู้ชายสูงวัยส่วนใหญ่กำลังแบกรับเสียง รบกวนในใจมากกว่าที่พวกเขาคิด ความกังวล ความกลัว ความทรงจำเก่าๆ ความล้มเหลวในอดีต มันกองทับถมกันและก่อตัวเป็นเหมือนคลื่นรบกวนที่ขัดขวางการเกิดอารมณ์ แม้ว่าร่างกายจะพร้อมแล้ว แต่จิตใจก็สามารถปิดกั้นทุกอย่างได้ นั่นคือที่ที่ จี วี ยี่สิบ เข้ามามีบทบาทด้วยการเคาะเบาๆ เพียง ยี่สิบ สามสิบ วินาทีที่กลางกระหม่อมบางอย่างจะเปลี่ยนไป คุณจะรู้สึกว่าตัวเองกลับมาสู่ร่างกาย ลมหายใจของคุณช้าลงและทันใดนั้น ช่วงเวลานั้นก็ไม่รู้สึกน่ากลัวอีกต่อไป มันกลับรู้สึกเชื้อเชิญ ดี ฉันเองก็มักจะเคาะจุดนี้ในระหว่างวันที่ยาวนาน และเคร่งเครียดไม่ใช่เพื่อเหตุผลทางเพศ แต่เพื่อรีเซ็ต เพื่อตั้งสมาธิใหม่ เพื่อเชื่อมต่ออีกครั้งเมื่อใช้ร่วมกับจุดที่อยู่ต่ำลงมา จี วี ยี่สิบ จะช่วยทำให้วงจรสมบูรณ์จากพลังงานในอุ้งเชิงกราน สู่ความสงบมั่นคง และสุดท้ายสู่ความชัดเจนทางจิตใจ และในความใกล้ชิดความชัดเจนนั้นคือทุกสิ่งมันเปลี่ยนการแสดงให้เป็นการเชื่อมโยง เปลี่ยนความกดดันให้เป็นการอยู่กับปัจจุบันขณะ ตอนนี้ลองจินตนาการถึงการนำจุดทั้งสามนี้มารวมกันทั้งพลังงานความมั่นคงและความชัดเจน แล้วรวมเข้าด้วยกันเป็นกิจวัตรที่ลื่นไหลที่คุณสามารถทำได้ในเวลาเพียง เก้าสิบ วินาทีก่อนการมีเพศสัมพันธ์ นั่นคือสิ่งที่ดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นต่อไป เป็นลำดับขั้นตอนง่ายๆที่จะนำทุกอย่างมารวมกัน และปลดล็อกความพร้อมตามธรรมชาติของร่างกายคุณอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อยู่กับดิฉันต่อนะคะถ้าคุณยังอยู่กับดิฉันและรู้สึกว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ไปข้างหน้าแล้วพิมพ์เลขหนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็น เพียงเพื่อให้ดิฉันรู้ว่าคุณกำลังติดตามอยู่ เอาละค่ะ เรามาเดินหน้าต่อไปยังจุดที่สี่กัน สี่ ลำดับขั้นตอนวิธีเคาะตามลำดับ The Sequence Tap Method ก่อนมีเพศสัมพันธ์ ตอนนี้เมื่อคุณเข้าใจถึงพลังที่อยู่เบื้องหลังของแต่ละจุดทั้งสามนี้แล้ว ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อคุณนำพวกมันมารวมกัน เมื่อคุณสร้างกิจวัตรสั้นๆที่ตั้งใจ ซึ่งจะกระตุ้นร่างกายของคุณทำให้จิตใจสงบและรวมศูนย์พลังงานของคุณก่อนการมีเพศสัมพันธ์ ดิฉันเรียกมันว่า วิธีเคาะตามลำดับ The Sequence Tap Method และพูดตามตรงมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ดิฉันได้เห็นผู้ชายสูงวัยนำไปใช้ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิค แต่มันกลายเป็นกิจวัตรของการเคารพตนเอง วิธีนี้ไม่ยาวหรือซับซ้อน ใช้เวลาน้อยกว่า สอง นาที แต่ในช่วงเวลาเงียบๆเหล่านั้น มีบางสิ่งที่ทรงพลังเกิดขึ้น คุณไม่ได้รีบร้อน คุณไม่ได้ตื่นตระหนก คุณกำลังเชื่อมต่อกับตัวเอง กับลมหายใจของคุณ และกับช่วงเวลาที่อยู่ข้างหน้า คุณเริ่มต้นด้วยการเคาะที่ใต้สะดือของคุณเพื่อปลุกทะเลแห่งพลังงาน สัมผัสถึงการตอบสนองของร่างกายส่วนล่างของคุณ จากนั้นคุณย้ายไปที่กลางกระหม่อมจุดร้อยบรรจบ เชื้อเชิญให้จิตใจของคุณช้าลง และมาบรรจบกับร่างกายในที่ที่มันอยู่ และสุดท้ายคุณจบลงที่ฝ่าเท้าของคุณ เคาะเบาๆ เพื่อทำให้ระบบประสาทสมบง และทำให้พลังงานของคุณมั่นคง สามจุด สามขั้นตอนและสามโอกาสที่จะกลับคืนสู่ความแข็งแกร่งที่เป็นของคุณมาโดยตลอด คนไข้คนหนึ่งของดิฉันบอกว่า ตอนนี้เขาตั้งตารอที่จะทำกิจวัตรนี้มากพอๆกับการมีเพศสัมพันธ์เลยทีเดียว มันทำให้ผมรู้สึกสมบูรณ์อีกครั้ง เขากล่าวเหมือนกับว่าในที่สุดผมก็ได้สอดคล้องกับตัวเอง และนั่นคือสาระสำคัญของมันวิธีเคาะตามลำดับไม่ใช่กลอุบาย แต่มันเป็นวิธีการอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกได้เป็นผู้นำและได้รักด้วยการอยู่กับปัจจุบันขณะและความมั่นใจ คุณไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อการแสดง แต่คุณกำลังทำเพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนของคุณที่ไม่เคยจากไปไหน ชายที่ยังคงปรารถนาที่ยังคงรู้สึก และที่ยังคงสมควรได้รับความสุขและความใกล้ชิด และตอนนี้ดิฉันอยากจะให้แผนง่ายๆที่คุณสามารถทำตามได้ เริ่มตั้งแต่คืนนี้เลยเป็นเพียงไม่กี่ขั้นตอนเล็กๆที่จะช่วยให้คุณสร้างสิ่งนี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่แท้จริงได้อย่างรวดเร็ว สม่ำเสมอและเป็นธรรมชาติ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะวูขั้นตอนต่อไปที่คุณต้องทำแผนปฏิบัติการของคุณ ถึงตอนนี้คุณเข้าใจมากกว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะเคยเข้าใจเกี่ยวกับวิธีสนับสนุนพลังทางเพศของคุณอย่างเป็นธรรมชาติและความงดงามของมันก็คือทุกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ทุกจุดทุกการหายใจทุกการเคาะเบาๆล้วนอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีใบสั่งยาไม่ต้องรอในห้องรอตรวจไม่ต้องมีความละอายใจมีเพียงคุณร่างกายของคุณและช่วงเวลาแห่งความตั้งใจอันเงียบสงบ แล้วคุณควรทำอะไรต่อไป เริ่มต้นคืนนี้อ่ะอย่ารอให้ถึงช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบเริ่มต้นด้วยการจัดสรรเวลาเพียง สอง นาทีก่อนนอนหรือก่อนการมีเพศสัมพันธ์ใช้วิธีเคาะตามลำดับในแบบที่ดิฉันได้แนะนำคุณไป ซี วี หก เก วี สิบ เก หนึ่ง และหายใจเข้าลึกๆผ่อนคลาย สาม ครั้งระหว่างแต่ละขั้นตอนปล่อยให้ร่างกายของคุณตอบสนองโดยปราศจากความกดดันปล่อยวางความคาดหวังสิ่งที่คุณกำลังสร้างไม่ใช่แค่นิสัยแต่มันคือจังหวะคือการกลับคืนสู่สมดุล ทำซ้ำเป็นเวลา เจ็ด วันข้างหน้า นั่นคือทั้งหมดที่ดิฉันขอแค่สัปดาห์เดียวทำให้สิ่งนี้เป็นกิจวัตรเล็กๆเหมือนกับการแปรงฟันหรือล้างหน้าและในขณะที่คุณทำในแต่ละวันให้ใส่ใจไม่เพียงแต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของคุณแต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของคุณด้วย คุณรู้สึก มั่นใจมากขึ้นหรือไม่อยู่กับปัจจุบันขณะมากขึ้นหรือไม่มีความหวังมากขึ้นหรือไม่นั่นคือชัยชนะที่แท้จริงเพราะเมื่อจิตใจเริ่มเชื่อมั่นในร่างกายอีกครั้งทุกสิ่งก็จะเปลี่ยนไป คุณอาจจะอยากแบ่งปันสิ่งนี้กับคู่ของคุณ ผู้ชายหลายคนที่ดิฉันเคยทำงานด้วยพบว่าการเปิดเผยส่วนนี้ของชีวิตของพวกเขานำมา ซึ่งความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่บนเตียง แต่ในการสนทนาในความไว้วางใจในความรักใคร่สิ่งที่เริ่มต้นด้วยการเคาะเบาๆ ไม่กี่ครั้งมักจะเติบโตเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดกว่านั้นมาก และถ้าหลังจากหนึ่งสัปดาห์ คุณเริ่มรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น ตอบสนองได้ดีขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น อย่าหยุดค่ะ ทำต่อไปร่างกายของคุณจดจำสิ่งที่มันถูกสร้างมาเพื่อทำ จิตวิญญาณของคุณก็เช่นกัน ตอนนี้นะก่อนที่เราจะจบกันมีสิ่งสุดท้ายที่ดิฉันอยากจะแบ่งปันกับคุณ มันไม่เกี่ยวกับเทคนิคหรือจุดกด แต่มันเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น เป็นความจริงที่ผู้ชายทุกคนวัยเกิน หกสิบ สมควรได้ยิน และน้อยคนนักที่จะได้ยินอยู่กับดิฉันต่อนะคะ คุณคงไม่อยากพลาดสิ่งนี้ ความคิดส่งท้ายการทวงคืนพลังทางเพศของคุณ หากมีสิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากให้คุณได้รับไปจากทุกสิ่งที่เราได้แบ่งปันกันในวันนี้ นั่นก็คืออายุของคุณไม่ได้เป็นตัวกำหนดความปรารถนา ความแข็งแกร่ง หรือสิทธิ์ของคุณที่จะมีความสุขกับความใกล้ชิดที่ลึกซึ่งและน่าพึงพอใจ มีผู้ชายวัยเกิน หกสิบ มากมายที่ถูกโน้มน้าวอย่างเงียบๆว่าวันที่ดีที่สุดของพวกเขาได้ผ่านไปแล้วว่าการแข็งตัวที่ลดลงหรือความผูกพันที่หายไปเป็นเพียงราคาที่ต้องจ่ายของการมีอายุมากขึ้น ดิฉันไม่ยอมรับสิ่งนั้น และคุณก็ไม่ควรยอมรับเช่นกัน วันนี้คุณได้เรียนรู้บางสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยได้รู้ คุณได้ค้นพบว่าการเคาะอย่างตั้งใจและเรียบง่ายบนจุดสำคัญ สาม จุด คือท้องน้อยของคุณ กลางกระหม่อมและฝ่าเท้าของคุณ สามารถช่วยนำร่างกายของคุณกลับสู่สมดุลได้อย่างไร มันสามารถเปลี่ยนระบบประสาทของคุณ จากความเครียดไปสู่การกระตุ้นอารมณ์ได้อย่างไร มันสามารถปล่อยให้เลือดไหลเวียน ความมั่นใจกลับคืนมา และความใกล้ชิดรู้สึกเป็นธรรมชาติอีกครั้งได้อย่างไรแต่เหนือกว่าวิทยาศาสตร์ เหนือกว่าเทคนิค นี่คือการทวงคืนอัตลักษณ์ของคุณ การทวงคืนส่วนหนึ่งของตัวคุณ ที่อาจถูกฝังอยู่ภายใต้ความเงียบ ความละอายใจ หรือความผิดหวังมานานหลายปี ส่วนนั้นของคุณที่ยังคงโหยหาที่จะรู้สึกเป็นที่ต้องการ มีความสามารถโซ เชื่อมโยง และดิฉันพูดสิ่งนี้ไม่ใช่ในฐานะแพทย์เท่านั้น แต่ในฐานะผู้ที่ได้รับฟังเรื่องราวนับร้อยเรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องแตกต่างกัน แต่ทั้งหมดก็สะท้อนคำถามเดียวกันว่า มันสายเกินไปสำหรับผมแล้วหรือยัง และคำตอบของดิฉันทุกครั้งคือไม่ค่ะ มันไม่เคยสายเกินไปที่จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะแต่งงานแล้วหรือโสด มีกิจกรรมทางเพศอยู่หรือลังเล สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำต่อไป คุณมีวิธีการ คุณมีแผน คุณมีร่างกายของคุณที่ฉลาดขึ้น ไม่ใช่อ่อนแอ และด้วยความตั้งใจอันเงียบสงบเพียงไม่กี่นาที คุณสามารถเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในแบบที่คุณอาจไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ดังนั้นอย่าเดินจากวิดีโอนี้ไปโดยคิดถึงสิ่งที่คุณสูญเสียไป แต่จงเดินจากไปโดยคิดถึงสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับกลับคืนมา พลังของคุณ การอยู่กับปัจจุบันขณะของคุณ ความภาคภูมิใจของคุณ นี่คือเวลาของคุณและเรื่องราวของคุณยังไม่จบ อันที่จริงแล้วบทที่ใกล้ชิดที่สุดอาจเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น หากข้อความนี้โดนใจคุณ หากมันให้ความหวังความชัดเจนหรือแม้ แต่ช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรองแก่คุณ โปรดใช้เวลาสักครู่เพื่อกดไลค์วิดีโอนี้ แบ่งปันให้เพื่อน และแสดงความคิดเห็นด้านล่าง ดิฉันอยากจะได้ยินว่าส่วนไหนที่โดดเด่นสำหรับคุณมากที่สุด หรือเพียงแค่พิมพ์ว่าผมพร้อมแล้ว หากคุณกำลังจะก้าวแรกนั้นกลับไปสู่ความมั่นใจ การมีส่วนร่วมของคุณช่วยให้ผู้ชายจำนวนมากขึ้นค้นพบข้อมูลนี้ และมันบอกดิฉันว่าพวกคุณกำลังรับฟังและทวงคืนพลังของพวกคุณอยู่ ดังนั้นอย่าเงียบเฉยค่ะ มาร่วมวงสนทนากัน คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และเรื่องราวของคุณมีความหมาย